การท่องเที่ยว ครับรวมไปถึงเครื่องมือที่เป็นทั่วโลกเขาใช้ อย่างเป้าหมายการพัฒนาของสหประชาชาติทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายในใน ห้า มิตินะครับ ตั้งแต่คนสิ่งแวดล้อม เรื่องของเศรษฐกิจ ความเท่าเทียม แล้วก็เรื่องของความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนครับรวมไปถึง เอส ดี จี ซี บี ที Thailand ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่กรมการท่องเที่ยวจะนำมาใช้นะครับ เพื่อที่จะมุ่งไปสู่การท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนครับก็จึงเป็นที่มาของของการจัดธีมของงานในวันนี้ครับ แล้วเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการจับต้องได้ที่ที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ ก็คือการสร้างภาพจำของกรมใหม่ เดิมเนี่ยทุกท่านจะเห็นภาพจำของกรมคือภาพนี้นะครับ ซึ่งมันคือเครื่องหมายบัญชากรเครื่องหมายราชการทั่วไป มันก็อาจจะสื่อถึงการเดินทางถึงภาพลักษณ์ของประเทศ แต่ว่าตัวที่เราทำมาใหม่เนี่ยเราใช้ ดี โอ ที นะครับ ดี โอ ที ก็คือกรมการท่องเที่ยวเป็นตัวย่อว่า Department of Tourism ครับเป็นตัวย่อกรมการท่องเที่ยว ก็เป็นเครื่องหมายว่าต่อไปเนี้ยเราจะสร้าง ภาพลักษณ์สร้างการจดจำนะครับให้กับให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศไทย และเราจะลงมือทำให้ไปสู่ความยั่งยืน ที่ผ่านมากรมก็ทำมาเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ ไม่เห็นธีมที่ชัดเจนมากนะครับ อย่างเราทำเรื่องของมาตรฐานแล้วก็มีเรื่องของ Eco Lodge เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยในมาตรฐานทุกตัวเรามีเรื่องของสิ่งแวดล้อมแยกอยู่แล้ว การคัดแยกขยะ การส่งเสริมให้กับชุมชนชาวบ้านมีส่วนร่วมนะครับในการร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผลประโยชน์อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรากำหนดธีมขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะเน้นให้ชัดขึ้นนะครับ อย่างล่าสุดที่เราไปร่วมทำกับประชาคมที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปก็คือว่า เราร่วมกับประชาคมชาวเกาะทั้ง ยี่สิบเอ็ด เกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ไปร่วมกันประกาศปฏิญญาเกาะเต่า ว่าต่อไปเนี้ยทั้ง ยี่สิบเอ็ด เกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในไทยเราจะมุ่งสู่คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ นะครับแล้วเราก็จะเชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเสวนาแลกเปลี่ยนกันมาให้ความรู้กันว่า เราจะไปสู่จุดนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มอะไรบ้าง เราไม่ขยับเนี่ยอีกหน่อยเราจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเพราะเขาจะคำนึงเรื่องของ คุณภาพเรื่องของความยั่งยืน และในปลายทางสุดท้ายเนี่ยเราจะถูกกดดันด้วยการกีดกันจากนานาประเทศนะครับในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าว่า ภายใน ภายในแผน ห้า ปีเนี่ยเดี๋ยวกรมคงจะออกแผนมาว่าเราจะเดินทางตรงนั้นนะด้วยอะไรบ้าง ด้วยเครื่องมือที่เรามีเนี่ยอะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุดกรมการท่องเที่ยวก็เป็นกรมหนึ่งที่เรามีเครื่องมือของเราเองนะครับ ก็คือ Thailand Tourism Standard หรือ ที ที เอส หรือเราทั่วไปรู้จักก็คือมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย
แล้วจริงๆเราอยากอยากมุมมองของการท่องเที่ยวอยากให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเนี่ยเห็นผลความสำเร็จเรา
ครับ
ประมาณมากน้อยแค่ไหน
ก็เราเราร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างจีต้าเนี่ยนะครับ
ภายในห้าปี
เราคาดว่าก็ก็ต้องดันให้สุดนะครับ ยังยังไม่ได้ตั้งความคาดหวังว่าเท่าไหร่ แต่คิดว่าในภารกิจของกรมและส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปทางนี้ทั้งหมด นะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกว่าเราจะเริ่มจากที่พื้นที่ที่มันเป็นที่ปิดคือเกาะก่อน ภายใน ห้า ปีเนี่ยมันจะต้องเห็นผลจะต้องเป็นรูปธรรม นะครับว่าเราสามารถ ไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้ ไปสู่คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ได้ครับซึ่งตอนนี้นักวิจัยต่างๆก็เริ่มเข้ามาเข้ามาช่วยในการคิดคำนวณในการชดเชย